สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีตอนบ่ายวัน ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ วันนี้ผมมีข้อมูล ที่น่าสนใจของคู่ EURUSD อันนี้คุยเฉพาะ EURUSD นะครับ สั้นๆของวันนี้นะ เพื่อให้เพื่อนๆเตรียมรับมือในประเด็นที่ผมกำลังจะพูดถึง เพราะว่า มันมีโอกาสที่เราจะ ทำกำไรของ EURUSD ในช่วงนี้ เพราะว่ามันอยู่ในโซนแนวรับที่สำคัญ อันนี้ย้ำก่อนว่าเป็นแค่ไอเดียในการ ดูตลาดนะครับ ดังนั้นตัดสินใจจะเปิดออเดอร์หรือไม่เปิดออเดอร์ให้เพื่อนๆใช้เทคนิคของตัวเองในการพิจารณานะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนไปดูที่เทคนิคนะครับ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับว่า อี ซี บี จะปรับเปลี่ยน มีแนวโน้มที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเพื่อ อาจจะมีทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงไตรมาสสาม หรือผ่อนคลายมาตรการ คิว อี ในช่วงไตรมาสสาม นั่นหมายความว่าประมาณกรกฎาคมสิงหา ตุลา กรกฎาคมสิงหาเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแนวโน้มของ action ของ อี ซี บี อันนี้คือ Fundamental นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้มีข่าว ในประเด็นนี้ออกมาเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าโดยแนวโน้มเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้มาดูกราฟให้ดู time frame ใหญ่ time frame รายเดือนก่อนนะครับ ผมกางตัวนี้ขึ้นไป Fibo ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ราคาเขา test อยู่ในโซน Fibo ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก มันยังไม่ถึงนะครับ อีกนิดนึงนะ ประมาณ ศูนย์ เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ย ศูนย์จุดเก้าแปดเก้าหก ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงนะ เหลืออยู่อีกนิดหน่อยยังไม่ถึง แล้วก็ผมลาก trend line เส้นนี้ให้เพื่อนๆอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นสีฟ้าๆตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็มองว่า เจ็ดสิบแปดจุดหก กับ Confluence การเส้น trend line เส้นนี้เป็นเส้นที่ เป็นแนวรับที่สำคัญ แต่แนวรับตัวนี้มันยังไม่ได้บ่งบอกว่าตลาดมันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นระยะยาวไม่ใช่นะ มันจะมีโอกาสที่จะ test แล้วก็ rebound ย้อนกลับขึ้นไปได้ แต่อย่าลืมว่าตอนนี้ EURUSD เขา break out low นี้ลงมาแล้ว หมายความว่าอะไร หมายความว่า ต่อให้เขา rebound ย้อนกลับขึ้นไปได้เนี่ย เขาก็จะโดนตบลงมาใหม่ เพราะว่าทิศทางของ อี ซี บี ยังไม่ชัดเจน ต่อเมื่อได้ทิศทางของ อี ซี บี ชัดเจนแล้วตลาดถึงจะขึ้นยาวได้ โอเคนะครับ อันนี้ ดังนั้นแนวรับตัวนี้ผมให้ให้เป็นข้อเสนอแนะเอาไว้แค่ว่าเราจะเข้าซื้อเพื่อเก็บกำไรระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ได้ถือยาวเป็นปีๆ เป็นหลายๆเดือนนะ โอเค อันนี้ สองเส้นละนะครับ มี Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก กับเส้น trend line สีฟ้า เดี๋ยวไปดูเส้น time frame ที่เล็กลงอีกนิดนึง คือพยายามหาสวิงที่ชัดที่สุดเพื่อดูแนวโน้มว่า ตรงแถวแถว เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ยมันจะพอดีดได้ไหมนะครับหมายถึงว่าดีดย้อนกลับขึ้นไปจากสภาวะที่เขา bearish มาเป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้วเนี่ย เราใช้ สวิง time frame day one ที่ที่ผมมองว่ามันใหญ่แล้วก็ชัดที่สุดก็คือสวิงนี้นะครับ ถ้าดูสวิงนี้ตรงโซน เจ็ดสิบแปดจุดหก ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมันคือ Fibo สองร้อย นะ เส้นตัวเลขมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปดเก้า ถึง ศูนย์จุดเก้าเก้าหนึ่งสอง ดังนั้นถ้าต่อให้เขาดีดลงมาอีกรอบนึงเนี่ย ก็คงไม่มีใครเปิด sell แล้วนะครับ เรารอดักซื้อ buy ข้างล่าง ซึ่งโซนนี้ผมมองว่า supply น่าจะ demand supply น่าจะเยอะนะครับ อันนี้เป็นให้เป็น guideline idea ไว้ก่อน ส่วนเพื่อนๆที่จะ เข้าซื้อเป็นเป็นเทคนิค swing trade หรือเปล่าเนี่ยก็ก็อยู่ที่วิจารณญาณบางท่านก็อาจจะไม่ต้องเข้านะครับ รอให้เทรนตลาดในในขาขึ้นในระยะสั้นเนี่ยมันเกิดก่อนแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าโซนนี้เป็นโซนแนวรับที่สำคัญ คราวนี้เนื่องจากว่าตลาดเทรนมันยังไม่เปลี่ยน มันยังเป็นขาลงอยู่นะครับใน time frame ใหญ่นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงได้อีกด้วยถ้า อี ซี บี ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนโยบายนะครับ คราวนี้ถ้าเพื่อนๆที่อยากจะ sell ที่มันมั่นใจหน่อยเนี่ยก็คืออยากให้เขาปรับฐานขึ้นไปก่อน มี สอง ด่านที่น่าสนใจก็คือที่ ตรงนี้ครับ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ กับ สามสิบแปดจุดสอง ของ Minor Swing สอง ตัวนี้นะครับ ด่านที่ หนึ่ง แล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ กับ หกสิบจุดแปด แล้วก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด มีอยู่ สาม ด่านที่น่าสนใจตรงนี้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูที่ indicator ประกอบด้วยนะ คือถ้าเขาย้อนกลับขึ้นไปไม่ถึงเนี่ยไม่ไม่ไม่แนะนำให้เปิด sell เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น scalping trade อีกเรื่องหนึ่งนะ scalping trade เนี่ยมันเปิด order sell ได้ทุกวันอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราเทรดที่ time frame อะไรนะครับ แต่ว่าแต่ว่าตัวเนี้ย วิเคราะห์ให้ที่ time frame day one โดยที่ตามแนวต้านข้างบนที่ให้ไว้เนี่ยก็คือตัว stochastic day one มันควรจะขึ้นมาที่ overbought แบบนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ ลักษณะตลาดเริ่มชะลอกำลังแล้วก็ปรับฐานเป็น sideway เราถึงจะเข้า sell ได้ตามแนวต้านข้างบนที่ให้ไว้ อย่างเหมาะสมประมาณอย่างนี้นะครับ ถ้าดูเป็นตัวเลขนะ ตัวเลข อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ห้าสิบจุดศูนย์ เนี่ยก็ หนึ่งจุดศูนย์สามแปดหก ประมาณนี้นะ แต่โดยส่วนตัวผมผมว่า ตรงเนี้ยสวยที่สุดนะ หนึ่งจุดศูนย์สามแปดหก นะครับ แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งจุดศูนย์สี่แปด กับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ประมาณนี้นะครับ มีแค่ สาม ด่าน เท่านี้ให้เลือก ถ้าต่ำกว่านี้ถ้าไม่ใช่สายสาย scalping trade ก็ไม่ค่อยแนะนำให้เข้านะครับ แต่แต่ข้อแม้มีอยู่นะ ข้อแม้ก็คือถ้าเพื่อนๆเจอเขียวเขียวเขียวยาวๆ สามวันติด ก็อย่าเพิ่งสวนนะครับ ให้เขาชะลอกำลัง คล้ายๆแบบนี้ก่อนนะ อย่างนี้นะครับ ค่อยเข้านะ อย่าเพิ่งสวนถ้าเห็นแท่งเขียวยาวๆต่อเนื่องนะครับ